จิ๋วป่วนจอ
วันนี้ขอแบบเบลๆเอาที่แบบชนะเลิศไปเลย
ได้จัดไป
เบลเนาะ
อ่ะ
ไป
แต่ถ้าแรกหัวใจไหม
ได้
โอเคพร้อมนะจ๊ะ
พร้อม
3 3 2 1ฉันว่าเมื่อกี้มันแอบไปอ่ะ
มันแอบไป
เออมันแอบไปเร็ว
งั้นก็อันนี้ไหม
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากได้รูปคู่ นั้นเอาแบบนี้พิมพ์แตะไหล่ยูมิส่วนยูมิจับผมตัวเองแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละส่วนพิมพ์ยกขาด้วยนะ
โอเค
พร้อมนะ3 3 2 1แต่ฉันว่าอันนี้มันก็น่ารักไปอ่ะเปลี่ยนท่าสิ
งั้นแบบนี้ก็คงตั้ง2 นิ้วแล้วแหละท่าประจำ
2 นิ้ว
โอ๊ยอันนี้มันก็ธรรมดาไป
โอ๊ยแต่งตัวมาแบ๊วขนาดเนี้ยดูสีชมพูแป่นแหลนจะให้มันนั่งทำหน้าเท่แบบก็ไม่ได้นะ
เนี่ย เข้าไหมก็ไม่เข้า
เปล่านี่ก็ ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ฉันแค่อยากให้พวกเธอแบบเวอร์กว่านี้ฉันกลัวพวกเธอแพ้กลุ่มอื่นที่ชมรมถ่ายรูปอ่ะ
งั้นขอดูหน่อยขอดูรูปหน่อย
ได้
เอารูปมาดู
นี่
อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะแบบนี้อุ๊ยแบบนี้ดีเลิศที่สุดในปัตตภีเอารูปแบบนี้เลย
เออเอารูปนี้เลยเอารูปนี้เลย นี่น่ารัก
อุ๊ยยิ้มแบบสไตล์เกาหลีมาก
นอนอเนี่ยน่ารักมาก
เอารูปนี้แหละรูปนี้เลย
เราชอบมากอ่ะรูปนี้
ชอบอ่ะ
ใช่
เออเอาตึงๆแบบนั้นแหละเอาตึงๆตึงกว่านี้ ตึงๆขอ bad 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 อ่ะเออ ตึงๆ
โอ๊ย
ฮะ อะไร
ดูชาโต้ดิ
ทำไมอ่ะ
ดึงจนหน้าชาโต้จะฉีกอยู่แล้วฉันก็เหมือนกัน
นั่นดิ แต่ว่า รูปที่ถ่ายออกมา ก็ใช้ได้เลยนะ
ไหน ดูดิ อะไรเนี่ย
นี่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 ต้องดูนี้ นี่
อะไรวะ เนี่ยฉันเห็นแต่มือ มือ มือ แล้วก็ มือ
มันเป็นรูปถ่ายที่จะส่งแบบมือ
ฮะ
ไม่ใช่หน้า
แล้วให้ดึงหน้าไปทำไมเนี่ย
โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะ
แล้วจะให้ฉันแต่งตัวสวยเท่เก๋ อันดับหนึ่งมาทำไม
ก็ มันเป็นเรื่องของ inner แบบถ้าอยากได้มือตึงๆ bad ๆอย่างเงี้ย inner มันก็ต้องมาไงเออ
ไหนทำให้ดูดิ
นี่ไง
ไม่ทำตัวเองอะทำให้คนถ่ายรูปดูบ้างดิ
เออไม่ต้อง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 หรอก
เอ้าแล้วรูปมันจะสวยได้ไงเนี่ย
อ่ะสมมติ bad bad
อืม
เชิดก็ต้องเอาหน้าขึ้นใช่ไหม
อ่ะฮะโอ้โห
แล้วบวกกับ bad bad มันก็ต้องแบบ
เออพอเหอะเงยจนเห็นเส้นเลือดหมดแล้วเนี่ย
เออแค่นั้น มีแต่มือมันก็ไม่ได้
โพสนะ โพสเลย พร้อมนะ ดูป่ะ อย่างสวยเลยอ่ะ
อ่ะไหนฉันน่ะ
เห็นแต่นก
นู่นก็นก นี่ก็นก
จิ๊บจิ๊บเอ้าเราจิ๊บจิ๊บแล้ว
เป็นนกเหรอ
ใช่ จิ๊บจิ๊บ
สรุปน่าจะเป็นนกหรือจะเป็นตากล้องกันแน่เนี่ย
เป็นนก
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นหนู
เฮ้ย
เป็นนักถ่ายภาพ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
สรุปเธอจะถ่ายพวกเราไหม
ไม่อ่ะ ฉันจะถ่ายนก
โอ๊ย
สรุปจะช่วยฉันไหมเนี่ย ช่วยฉันนะ ช่วยถือ แล้วถ้าไม่ช่วยจะไปหามือสวยๆหล่อๆแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ
หาไม่ได้หรอก เพราะมือสวยที่สุดอะอยู่ที่ฉันแล้ว โอ๊ย เป็นไรอะ ว้ายตกใจดีโห
โอ้ มาเลิกเล่นเลยละถ่ายให้เสร็จ ป๊อปป๊อปป๊อป
ยัง
ยังเลยเก๊กทำไม
ไม่ได้จะถ่ายรูป เมื่อกี้หล่อเป็นปกติอะ จ้า จ้า
แล้ว ก่อนหน้านี้จะเก๊กหล่อให้มันเหนื่อยทำไม มาถ่ายรูปให้มันเสร็จ
ลองแบบ ไม่ดึงหน้าสิ
ได้
แล้วก็ลองแบบ ดึงหน้าหน่อย
นี่เรียบร้อย
ขอดูหน่อย เฮ้ย มันเป็นเรื่องของ inner จริงๆด้วย หล่อยันมือหล่อยันมือเลยอะ
หรอ
คือไม่ยอมเชื่อไง
เชื่อแล้ว ไหน คนที่สวยที่สุดขอลองบ้าง โอ๊ย
โอ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่ก็บอกว่าจะถ่ายงานให้เสร็จ
มาไม่ได้เล่น
หมูเด้ง ก็ไม่เล่น แล้วจะแล้วยัง
แล้ว
มาพร้อมถ่ายมา
มือหักแล้ว
อุ๊ยกลุ่มนั้นก็ดีอ่ะ
โห กลุ่มนั้นก็เป๊ะ
กลุ่มนู้นก็ปัว
กลุ่มนั้นยิ่งปังเลย
ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะสิ
แล้วพวกเราจะยอมเหรอ ชีต้องเสิร์ฟแล้วค่ะตอนนี้ มาพร้อม ฉันต้องถ่ายเลยวันนี้
มา เดี๋ยวนะ
ทำอะไรอ่ะยูมิ
เออทำอะไร ขอพรพระเหรอ
โอ๊ย ฉันเปลี่ยนคอนเซปต์ของกรุ๊ปแล้วแหละ เอ้า ไม่ถ่ายเหรอ
ให้ถ่ายยังไงอ่ะ ก็เธอทำอะไรอ่ะ โพสสิ
ก็เปลี่ยนธีมกรุ๊ปแล้วไง
เปลี่ยนธีมจากแบ๊วน่ารักสดใส เป็นอะไรอ่ะ
โห ถ้าใบมาขนาดเนี้ยก็ต้องรู้แล้วปะ
อะไรอ่ะ
องค์ลง
องค์ลง
องลง
อ๋อ
ยังไงนะองลง
องค์ลง
อย่างนี้พวกเธอทำเออองค์ลง เออ อย่างเงี้ย เออ ถ่ายเลย ถ่ายเลย
องค์ลง <laughs> ได้ โอ้ย ฉันนี่ถ่ายให้เธอจนเมมฉันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
ยิ้ม
เออ องค์ลง เออ ดีมาก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หนึ่งสองแชะเอาหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะปังมาก ปังมากเพื่อน นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ยฉันกดรัวๆเลยเดี๋ยวฉันส่งไปให้เธอนะ
พอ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 เถอะ
อ่ะ
กลุ่มอื่นเขาถ่ายแต่คน
นายจะถ่ายแต่นกจริงๆเหรอ
แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ อาจารย์บอกธีมอะไรก็ได้นี่
ว่าแต่ นายหน้าเริ่มเหมือนนกแล้วนะ
ตลกละ ถอยไป ฉันยังถ่ายไม่เสร็จเลย
นี่ไง นี่ไง ปากเริ่มมาแล้ว ปีกอยู่ไหน ปีกอยู่ไหน
ปีกอะไรล่ะ ฉันชอบนก ต้องเป็นนกเหรอไง
แน่ใจเหรอ ไหนลองตอบสิ เป็นนกไหม
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ทำไงดีเนี่ย เธอจะไหวปะ
เรียกวีวอดีไหมเนี่ย
มือเธออาจจะหัก
กระดูกเธออาจจะแตก
เส้นเอ็นเธออาจจะขาด
พอ
เอ้า หายแล้วเหรอ
ไม่หายก็ต้องหายอ่ะ พูดซะขนาดนี้ ฉันก็กลัวไหม
ก็ พวกเราเป็นห่วง
ห่วงฉัน
ไม่ ห่วงงาน
อืม โอเค ซึ้ง
แล้วสรุปว่าเธอจะถ่ายรูปต่อได้ไหมเนี่ย
ห่วงฉัน
ไม่ห่วงเธอ ห่วงตัวเอง กลัวกลับบ้านช้า
โอเค ซึ้ง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า เอ้าแล้วไม่ยื่นหน้าเข้ามาเหรอ
ก็นึกว่านายจะถ่ายแบบมือไม่ใช่เหรอ
อันนั้นถ่ายเอาไว้ส่งงานไง แต่อันเนี้ยจะถ่ายเก็บไว้เอง มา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  เย้ เย้ ถือบ้าง
โอ๊ย
แต่ฉันว่ามันน่ารักไปอ่ะ
ยังไม่ได้อีกเหรอ งั้นสองนิ้ว
โอ๊ย อันนี้มันก็ธรรมดาไปอ่ะ
โอ๊ย
ถ่ายยังมือ
กดอะไรวะ
MCN Global MV Group.